โอ้
โอ้โหนี่
เมื่อเย็นฝนตกแล้วครับลมแรงมากครับ
ป้ายหายไปเลยเอาหายไหนหาไม่เจอ
แม่งพัด
อยู่หายไปเลย
ร้านผมเป็นอย่างเงี้ย
ไม่
<laughs> ดูสิครับ
โอ้ถ่ายป้ายเลย
ตู้ไก่สามตู้ครับ
ป้ายหายไปเลย
ลมพัดแม่งลงไปอยู่ในซอกนั้นหมดเลย ไอชิบหาย
มันไม่อยากช่วยเหลือไหมไก่ชาติ
นี่มันอะไรเนี่ย
ไก่ชาติช่วยเลย
แผ่นดินไหวที่เนปาลเนี่ยวะ โอ้โห
ป้ายดูป้ายก็ดู
แผ่นดินไหวที่เนปาลเหรอ มันดูร้านกูสามตู้ลงอยู่ในนั้น มันคงจะหลบหรือไง หลบฝนเหรอ โหน่าสงสารไหมครับ ดูแม่ค้า ขอเงินบริจาคไหมครับ คนละแสนสองแสน
นู่นป้ายโอ้
โอ้ ใจบุญก็บริจาคกันมานะครับ คนละแสนสองแสนพอ
ว่าอะไรมัวเล่นอยู่นั่นแหละ
เละเลยกู ดูป้ายร้านผมเลยครับโบไปแล้วแล้วมันหายไปไหนล่ะ ฮะ
แล้วเขา
หายไปไหนอะ
ดาวตามมาไง
โอ้
นี่เที่ยวไม่มาตั้งนาน
พังเลยอะ โอเคครับ
โยนนะร้านแม็กโซดามาทางเดิม